ไปครับกับคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะครับผม Happy Holiday ครับผมของค่ายก็ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เอ่อรวมศิลปินทั้งค่ายไปเลยครับผมยกเซตไปใหญ่เลยครับ
อ่า อ่า เป็นไงบ้างกับการที่แบบรวมไปทำที่ญี่ปุ่นกันอีกครั้งทั้งค่ายเลย
ครับจริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่า hall ใหญ่มากๆครับผมเป็น hall ที่แบบมี สาม ชั้น แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต
อืม
สาม วัน
อืม
แล้วก็ศิลปินแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยครับผมก็แบบเหมือนทุกคนแบบร้องกันคนละ
โอ้สาม
ห้า เพลง ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ครับ
แฟนคลับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับแฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับทุกทุกคนแบบเรียบร้อยกันมาก
เออ
คือขนาดจะกรี๊ดเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกรี๊ดเลยครับผม
เออตบมือเหรอเขาเป็นแนวแบบตบมือ
เขาเขาอารมณ์แบบสมมติว่าถ้าเราโชว์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กรี๊ดกันเขาจะอารมณ์แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน
มันทำ
ผมอารมณ์
ทำให้เรา
มันทำ
มากกว่า
entertain ยากไหม
มันทำเออมันเออมันทำให้เราต้องปฏิบัติตัวไงที่รู้สึกว่า
อะไรนะครับ
เออ
คือ
เคอะเขินไหม
ด้วยความที่เราไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับผมทุกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็น
เออ
จี เอ็ม ที วี เนาะแบบเด็กเราก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็เหมือนละลายพฤติกรรมแฟนคลับทุกคนแล้ว
อืม เออ เออ
เหมือนครั้งที่แล้วแบบเหมือนเขายังไม่กล้าที่จะแบบกรี๊ดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนทุกคนเริ่มที่จะกรี๊ดกันแล้วครับผม
เออ
ได้
น่ารักอืม
เพื่อนๆในกลุ่มทีมทีวีเป็นไงบ้างกับการกับงานครั้งนี้
ครับ ครับก็จริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แปลกมากๆที่ว่าคือพวกเราเหมือนแบบทุกคนจะแยกคู่กันไปหมดเลยครับผมก็คือแบบผมก็จะไปอยู่อีกคนนึง
อ่า
อย่างเช่นแบบพี่กันก็อาจจะไม่อยู่กับพี่ออฟจุงก็อาจจะมาอยู่กับดังพี่บุ๊กอาจจะไม่อยู่กับพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่าฮะ
ก็แบบแยกวันกันเพราะว่าโชว์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
โชว์วันแรกก็จะเป็นแบบร้องทุกคนเลยวัน
เออ
ฮะ
ที่สองก็จะเป็นสายแบบเหมือนแบบพูด
อ่
เออ
สาย entertain อะไรแบบ
าทอล์กโชว์
อารมณ์ทอล์กโชว์แล้ววันที่สามก็จะเป็นสายเต้นครับผม
เออ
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 ซึ่งผมก็อยู่
ใน part ไหน
ที่ part ไหน
part สามวันที่สามอะไรอย่าง
เออตอนที่สาม
เต้นเลย
เงี้ยครับผม
จริง
เหรอโชว์
ใช่ใช่
อย่างอย่างนี้เราแบ่ง
stage
ใช่ใช่
กันยังไงเราแบ่งกันยังไงอ่ะความ
อ๋อ
อะไรนะครับ
วุ่นวายต้องแบ่ง part กันขนาดไหน
จริงคือผมรู้สึกว่าทีมงานเราเก่งมากเลยนะที่มองเห็น
อ่า
เออ
ตรงนี้ที่ว่าเออคือคนหนึงไปวันแรกคนหนึงวันวันสองวันวันสามก็คือวันวันที่สามผมก็จะมีแบบมีผม
เออ
มีมีปอนมีพี่กันครับผมแล้วก็มีพี่บุ๊กแล้วสุดท้ายคือพี่มิกซิลครับ
อ่า อ่า อ่า
ใช่คืออยากจะบอกว่าทุกคนนี้คือสายเต้นกันหมดเลย
อ่า
แบบอาจจะเต้นไม่เหมือนกันเต้นหลากหลายสไตล์แต่ก็ถือว่าแบบ
เออ
unique ครับผมใช่
เออ เราซ้อมกันเยอะไหมกว่าจะเออได้ให้ได้ขนาดนี้
เออ
จริงด้วยความที่ตารางของแต่ละคนก็แบบเหมือนแบบทุกคนแบบทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบแบ่งกันซ้อมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าพอพอมีเวลาพอมีเวลาอยู่บ้างครับ
อืม
ใช่สำหรับจริงๆสำหรับโชว์ห้าเพลงจริงๆแบบซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็
อ่าฮะ
อืม
ถือว่าก็ถือว่าน้อยแล้วครับ
จุงได้เที่ยวบ้างไหมลูกไปไปรอบเออ
เพราะวันเนี่ยเพราะ
เพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนว่าทริปโชว์ก็คือบังหน้าแต่
ครับ
เออ
จริงๆก็คือไปช้อปปิ้งกันแล้ว
เห็นเหมือน
เออ
ก็เที่ยว
แบบเดินเล่นเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่กำลังจะถาม เออเออ
ครับจริงๆก็ผมไปครับจริงๆผมได้อัด vlog มาให้แฟนๆด้วย
นี่นี่
อ๋อ
ใช่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบขยันมากไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรแบบมากระตุ้นก็คือแบบถ่าย
แหละ เออ
vlog แบบตลอดทางครับ
แล้วลงลงช่องไหนลูก
ลงไปแล้วครับลงไปใน Twitter ครับ
ทวิตเตอร์อ๋อ
ใช่ใครที่อยากดู vlog ก็สามารถเข้าไปดูใน Twitter ได้
ไม่ทำลง YouTube YouTube เลยเหมือนคนอื่นเขา
เอ่อ เอ่อ YouTube ยังทำไม่ได้ครับผมใช่ก็ยังแบบยังให้แบบค่ายทำให้อยู่
อ๋อ ใครถามอ่า
อ่างั้นพี่ถามใน
ใช่ครับ
part ช้อปปิ้งบัตรเครดิตในมือเราสั่นมาเพราะแต่ละคนเขาก็
อืม
เออ
สั่นรูดกันแบบว่า
วงเงินเต็มไหมเอางี้
ครับจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะแบบช้อปปิ้งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอย่างพี่เตอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่างงงรูดไป
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งเหมือนกันครับแต่แค่เหมือนแบบด้วยความที่ไปญี่ปุ่นแล้วคือหลงทาง
เออ
ฮะ
เสียเวลากับการหลงทางเหรอลูก
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
หลงทางครับแล้วก็เหมือนแต่ต่างคนต่างไม่มีเงินสดด้วยต้องแบบหาเวลาไปแลกตังค์ที่แบบไปแบบซุปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือออกจากโรงแรมเที่ยงกว่าจะถึงชิบูย่าก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วครับ
อ๋อ เออเออ โห
อ่า
ก็คือเดินทางทีก็
สี่ชั่วโมงนี้
ทำไมทำไมไกล
คือสี่
ใช้เวลาเดินทาง
ขนาดนั้นน่ะ
อันนี้เราเดินหรือเรานั่งใต้ดิน
หลงครับ
อ๋อหลง
หลง
คือเกินสถานีไปแล้วก็ต้องกลับมาสถานีเพื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนฝรั่งมาไทยอ่ะไปลง
อ๋อย้อนไปย้อนมาเออ
อ่า
ลงสยามไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่าก็อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง
ใช่ครับ
อันนี้เราไปผู้ประสบภัยกับใครไปกับใครที่หลงหลงเนี่ย
เอ่อไปกับพี่กันครับพี่กันพี่บุ๊กน้องโฟร์แล้วก็เจมีไนน์ครับ
อืม
อ่า
ใช่
ในในทริปนี้มันมีผู้นำไหมลูกอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมนำเองเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่มีใครน่าจะเป็นผู้นำได้
หรือว่างงกันทุกคนเลย
คืองงกันทุกคนเลย
อ่าสบายใจ
คือ คนที่ดูจะพึ่งพาได้สุดก็น่าจะมีพี่บุ๊กครับ
อ่า
แล้วก็พูดได้แล้วก็เป็นมีผมครับมีพี่บุ๊กกับผมก็คือเป็นคนเปิด
เออ
map ดูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ก็คือก็ไม่ได้เก่งมาก
อ่า
ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นก็คือถึงชิบูย่าสี่โมงครึ่ง
หมายถึงหมายถึงพี่บุ๊กนี่คือด้วย
ครับ
พี่บุ๊กเนี่ยคือเป็นหนึ่งในคนนำ
คนน
ใช่พี่บุ๊กก็ถือเป็นคนนำครับผม
แต่เขาไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่โตเกียวอ่ะ
เออก็ผมว่าก็คงมีผิดพลาดกันบ้างแต่คือคือวันนั้นอ่ะผมอ่ะคือผมออกก่อนจากโรงแรมแล้วพอผมอ่ะเฮ้ยพี่บุ๊กผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าพี่เขาจะตื่นแล้วแต่แบบผมแบบเหมือนสั่นสั่นไม่แรงพอมั้งพี่เขาไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ำเออ เออ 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 เออ
เออ
เออ
เขาก็เลยเหมือนแบบตื่นสายประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาแบบเฮ้ยกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องจุงออกจากห้องแล้วเหรอ
อืม เออ
เฮ้ยตายแล้วทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นระหว่างนั้นตอนผมกำลังขับรถไปสนามบินอยู่
อืม อืม
มีพี่ถามีแบบพวกพี่เตนั่งฟังอยู่แล้วแบบผมเปิด speak ลำโพงก่อนใช่ไหม
เออ
เนี่ยพี่ถาฟังอยู่นะพี่บุ๊ก
เออ
ชิบหายแล้วอ่าก็คือแบบก็คือแบบตลกมากจริงอยากถ่ายมากมาลงใน
เออ
vlog มากแต่ก็คือนั่นแหละครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับใช่
เออ
แต่ทริปนี้แบบว่าไปทำงานด้วยเหมือนได้ไปพักผ่อนกันด้วยเลยนะเหมือนเฮฮาปาเฮฮากัน
รีบไป
ด้วยความที่เป็นวันที่สามอะครับก็เหมือนแบบไม่ได้แบบพักผ่อนกันขนาดนั้นอาจจะแบบทำงานตอนเช้าแล้วก็แบบไปเที่ยวครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งครึ่งวันของพวกเราก็คือมันก็จะหมดกับการหลงทางครับใช่
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โชว์กันบ้างไหมเพราะว่าในภาพแต่ละคนก็คือเหมือนไปเที่ยวเป็นหมู่กลุ่มหมู่คณะ
เออใช่ภาพที่เห็นเนี่ยเออเหมือนเหมือนไปเที่ยวกันเลยเหมือนไม่มีภาพในงานเลย
ก็มีก็จริงก็มีครับจริงก็ลงโซเชียลกันค่อนข้างเยอะเลยถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูได้ใน Twitter ใน
เออ เออ ไปดูในแท็ก แฮชแท็กต่างๆเนาะ
ใช่ใน Twitter แบบ account ส่วนตัวหรือว่าใน ไอจีก็ได้ครับผมว่าน้องๆก็ลงน่าจะลงรูปกันเยอะอยู่ครับ
อืม เออ เออแต่ก็เป็นรูปเที่ยว
เออ
ใช่ใช่
ทริป
รูปเที่ยวใช่
ดังไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ย
ใช่
คุณดังเข้าไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ยคุณดังเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
อะไรนะครับ ดังเหรอครับ
เออเขาเป็นไงบ้างทริปเนี้ย
คือเอาจริงไหมนะคือไปด้วยกันจริงๆครับแต่แค่เหมือนแบบไปถึงปุ๊บเจอกันแค่ประมาณสิบห้านาที
เออ
คือเจอวันแรกใช่ไหมครับ
อ๋อ
แล้วดังอีกวันหนึ่งดังเขาก็ต้องทำงานตอนเช้า ก็เลยแบบคุยกันว่าคุยกับพี่แบบพี่ฟอสกับพี่บุ๊กกันว่างั้นเรามาสลับห้องกันไหม
คือไม่ได้โชว์เล่น ก็คือโชว์ไปเสร็จเสร็จเสร็จ
พี่ฟอสอะตื่นเจ็ดโมงดังก็ตื่นเจ็ดโมงเพราะฉะนั้นอ่ะให้ให้ดังอะไปนอนกับพี่ฟอสแล้วพี่บุ๊กก็นอนกับผมเพราะว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
pole dance
อ่า
แล้วพี่ฟอสพี่บุ๊กก็จะได้ไปทำงานตอนเช้า
ทริปนี้ทริปนี้เขาเป็นไงบ้างคุณดัง
ทริปนี้เหรอครับ พูดได้เลยว่าเจอกันน้อยมาก
เออ
เจอกันน้อยมาก อยากจะเล่าอย่างหนึ่ง
เออ
ทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปอยู่
เออ
ที่แบบเป็นแบบคลิปแบบทำท่าเนี้ยใน TikTok ครับเพื่อเปิดตาแล้วก็แล้วก็ดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมาหอมแก้มอะครับ
เออ
ก็คือมีคนเรียกร้องเยอะมากให้ทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะคืออยากจะขิงเลยครับ คือผมไปปุ๊บใช่ไหมเขาทำงานเสร็จประมาณสี่ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเพื่อนมา มาทำ challenge นี้กัน
เออ
คือปกติอ่ะผมไม่ได้แบบคาดหวังว่าเขาจะแบบเรียกร้องมาให้เราให้แบบให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อน
เอาว่ามา
มาทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็ลงอย่างที่ทุกคนได้เห็นวันนี้
อ่า
เออ
นี่แหละนี่แหละจบ
นี่แหละโอเคโอเค
อ่า ครับผม
insert ครับลูก insert มองกล้องก่อนพี่พี่จุง
ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวก่อน